สวัสดีครับวันนี้อ่ะเรามารีวิวรถรถอะไรเร็วๆรถแมคโครเอาไว้ตักดินนี่ของเล่นใหม่น้องเดลเดลนั่งได้ด้วย นี่ นี่ หมุนได้ด้วยนะ ไงล่ะ หมุน หมุนได้รอบทิศเลย
ว้าว
ยัง นี่ดู เดี๋ยวหมุนให้ก่อน อ่าเดี๋ยวเท้าหลบหน่อยครับ นี่ ตักได้ด้วยซุบซุบนี่ แถม ยังตักดินได้อีก ตักดินด้วยว้าบ ปั๊บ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 นี่ใช่ไหมเดล เดี๋ยวไปตักดินโชว์เลยนะ นี่เราออกมาทำนอกสถานที่เพื่อจะมาลองใช้ของกันจริงๆเลย ไป เอาลงมาเอาลงมา เงยหน้าก่อนเอาดึง ปุ๊บนี่ตั้งตักงี้ โอ้ เฮ้ยมีดินติดกันด้วยเงี้ยว
เอาไปตรงดินเยอะ
ไหนตักดินไปตักดินตรงนู้นดีกว่านู่นดินเยอะๆเลย ไป ดึงดันลงไปเอาลงไปตักดินเลย ดึง ดึงแล้วโอ้ยดินแข็งมากเลย ว้าวได้มาแล้ว
ๆเฮ้ยตักได้ด้วย ยกไม่ขึ้น
อ้าวดินโหด โอ้ยว้า เอาใหม่เอาใหม่ ตัก ดึงขึ้นมา ดึงตรงนี้ อืมดินแข็งมากเลยน้องเดลไม่มีแรงต้องให้ป๊าป๊าช่วย ดึงขึ้นมาแล้ว เอออ้ายหกเลย สนุกไหมไปเล่นกันต่อเลยบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายอย่าลืมกด subscribe ให้น้องเดลด้วยนะคะ บ๊ายบาย